แตงโมจากสวนรอบสุดท้ายจ้า
ฮะ ใจเย็นใจเย็น
คุณนะเซียนเซียนหับแตงโมโยนตะกี้นี่แตกโป๊ะจ้ะพี่น้อง
มาอีกลูกนึงลูกนี้สองดิ
<laughs> เพิ่นจะเลียนแบบ
เดี๋ยวก็แตกอีก
เพิ่นจะเลียนแบบไอ้เซียนมือหับ อ่าแตงโม ค่อยๆหน่อยค่อยๆหน่อย เดี๋ยวจะช้ำเดี๋ยวจะช้ำมือกาวมือโกพันว่าบ่แม่นฟุตบอลเด้นี่
มือกาววะเนี่ย
มือกาวมือโกพันว่า พุดาแล่นไปละบาด แต่ก็หวานอยู่เด้อจ้าหวานอยู่ อ่าถือฝนฝนตกใส่แต่ก็ลูกแบบลูกใสลูกสมบูรณ์อยู่แต่ก็หวานอยู่จ้า แต่เที่ยวที่แล้วที่เอามาอากาศมันร้อนแรงร้อนจนว่าลูกระเบิด ร้อนคัก ตอนนี้ก็เก็บมาอีกรอบ
ลูกใหญ่
เก็บมาอีกรอบอันนี้คือว่าบ่แม่นมืออาชีพเด้อจ้าบ่แม่นมืออาชีพอันนี้คือมือสมัครเล่นมือสมัครเล่น
มันมีอะไรกั้นไหม
ได้ส่ำนี้ก็เอาแล้วเนาะจ้า มืออาชีพเพิ่นน่ะเพิ่นเอาไว้แค่อั่น เถาละหน่วยเด้อันนี้เฮาหยังสี่หน่วยห้าหน่วยต่อเถาสิเอาจั่งใดอีก แม่นบ่ ก็เก็บเก็บกันลงว่ายังอีกประมาณครึ่งรถ
โอ้ยไหลหนีแล้ว
ว่าอีกจัก
เดี๋ยวเก้าอี้ตั้ง
สองสามมื้อจั่งสิเก็บอีกจ้า
ปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปิ๊บปิ๊บเนี่ยสิบบาทเนี่ยขายได้เนี่ย
สิป้าเนี่ยเล็กกว่านี้อีกบิ๊กประมาณอ่ะ
หรอ
เออเล็กกว่าปั้นเนี่ย
แต่ซื้อมากินได้
ทำจริง แต่แดงเปี้ยเลยนะ
ไปซื้อเขากิน รอบแรกเบิดไปซื้อเขากินพี่น้องหวานก็บ่หวานคิดพ้อแตงโมเจ้าของ นี่อันนี้มาแล้วบาดนี้หวาน นี่ก็หวานนะส่ำนี้ก็คือหวานแล้วนะเพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าฝนแม่นบ่ ปกติแตงโมหน้าฝนนี่โอ้ยบางผ่าออกมาแดงแดงหวานก็บ่หวานบ่มีรสชาติอันนี้ยังหวานอยู่ อันนี้หวานพอกินอยู่จ้ะ
ไม่ได้ฉีดยาด้วย
ยาเยอะก็บ่ได้ฉีด
ถ้าฉีดยาน่าจะ
ก็ปล่อยตามเรื่อง ตามประสาที่แรกแฮ่งว่าจะไถถิ้ม
แต่เราก็นึกว่ามันรุ่นเดียวแล้วมันไม่ไม่ไม่โตแล้ว
ที่แรกแฮ่งว่าจะไถถิ้มเบิดพู้นตั่วเอาไปมาก็ยังอั่น
อ่ะแรงรุนแรง
ก็ได้ลูกอยู่จ้ะได้ลูกได้ได้ลูกพอได้เก็บขายเก็บกินอยู่
ตั้งโชว์อะ
นี่จ้ะ แตงโม แตงโมพู้นพี่แอนก็ไปตั้ง พี่แอนก็ไปตั้งอยู่อั่น
เนี่ยกำลังแจ๋วเลยเนี่ย
ทางพู้น ไปตั้งทางพู้นโชว์ โชว์เพื่อลูกค้าเห็นโชว์ให้ลูกค้าเห็น บัดนี้ก็นั่น ทางนี้ก็อั่น มาหลบไว้ทางหลังหลบไว้ทางหลัง จั่งค่อยค่อยคัดขึ้นไป ข้างบนนะจ้ะ นี่จ้ะ ก็ขายไปเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งลูก
ลูกมือแตกไหมนี่
นี่ลูกนี่ก็ใหญ่อยู่เนาะโอ้ลูกใหญ่อยู่เด้อจ้ะลูกใหญ่อยู่เด้อลูกหนึ่งประมาณสามโลสี่โลคือกัน
แตกลูกนึง